สวัสดีครับผมwatFORDนะฮะจาก channel watFORD Raptor นะฮะวันนี้ผมอยู่กับ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับเป็นตัว Wildtrak 2.0 ลิตรนะฮะ ตัวนี้ขับ 2 นะฮะราคา 129,000 บาทนะฮะสีส้มนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งที่เป็นสไตล์ F150 นะครับด้านหน้านะครับ มีสติ๊กเกอร์ตกแต่งเป็น Storm Concept นะฮะ วันนี้อยู่จังหวัดระยองนะฮะระหว่างทางก็ ขออนุญาต รีวิวสักครู่นะฮะ วันนี้เป็นชุดแต่งสีส้มนะฮะสดใสตัดด้วยสีดำด้านนะฮะวันนี้ นี่นะครับเป็นชุดกระจังหน้า F150 นะฮะพร้อมกันชนนะฮะ วันนี้ติดตั้งไฟ LED 3 ดวงสีส้มนะฮะ นี่นะครับเรา ยกชุดหน้าออกนะฮะ เปลี่ยนนะครับชุดหน้าเป็นตัว F150 Raptor นะฮะ ตัดด้วยโทนสีดำด้านนะฮะ สัญลักษณ์คำว่า Ford นะฮะ ตัวนี้ ติดตั้งสกู๊ปแบบเตี้ยนะฮะ ตัดสติ๊กเกอร์ ลาย Storm Concept นะฮะ ไฟรูปตัว C นะฮะ เป็นติดตั้งกับไฟหรี่นะฮะ แม็กนะครับเป็นลาย Assault นะฮะ ตัวนี้ จะเป็นลายคล้ายๆตัว Fuel นะ วันนี้ใส่ขนาด 18 นิ้วนะครับพร้อมกับยาง Monster นะครับ ซุ้มล้อนะครับใส่แบบเรียบนะฮะไม่ ได้ติดกาว 3M นะตัวนี้ ตัดคาดสติ๊กเกอร์สีดำนะฮะมีคำว่า Storm Concept นะฮะ ชุดเบ้ามือนะฮะ ด้านหลังติดสติ๊กเกอร์ 4 Wheel นะฮะแล้วก็ ตัดลวดลายนะฮะ ให้เหมือนกับ Storm นะฮะ ตัว roll bar นะครับใช้เป็นของตัว Option 4 Wheel นะฮะ ข้างหลัง wrap ดำนะฮะ นี่นะฮะข้างหลัง wrap ดำมีคำว่า Storm นะฮะ ติดแผ่น plate นะฮะ F150 Radius นะฮะ สีโครเมียมนะฮะตัดกับ ตัวท้ายดำนะฮะ roll bar ทรง ปืนกลนะฮะของออปชั่นนะ อันนี้เป็นมุมด้านหลังนะฮะอาจจะมืดนิดนึงนะครับย้อนแสงนะฮะ นี่ฮะเป็น Wildtrak 2.0 ลิตรนะฮะ180 แรงม้านะครับตกแต่งสไตล์ Storm นะฮะ Concept Storm Concept นะฮะ wrap ดำนะฮะ ใช้ชุดกันชนหน้า F150 นะครับ นะครับให้ดูงานใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยว ต้องขับไปส่งลูกค้าที่ระยองนะฮะ รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ให้ดูรูปแบบการตกแต่งนะฮะ สำหรับสิ้นปีนี้ฮะก็จะมี ตัว Limited สีแดงนะครับ คันสุดท้ายของปีนี้นะ ที่จะส่งนะครับจังหวัดเชียงรายนะฮะ วันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับLimited ไม่ใช่ Limited Wildtrak นะฮะ 4x2 นะฮะ แบบ Storm Concept นะฮะ เป็นไงบ้างครับ สไตล์ แบบแรปดำนะฮะก็โอเคถือว่า ดูเข้มขึ้นนะฮะสำหรับชุดแต่ง ของ Wildtrak สีส้มนะฮะ ขับให้ตัวสีรถมีความโดดเด่นขึ้นมานะฮะ วันนี้ อากาศร้อนมากๆก็ ผมต้อง ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ไปส่งรถให้กับลูกค้านะฮะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ Limited สีแดงนะฮะแล้วก็พบกันใหม่ปีหน้าเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ ลูกค้าทุกท่านนะฮะ ขอให้มีความสุขนะครับสำหรับปี 2562 ตลอดปีเลยครับ ขอให้ร่ำรวยแล้วก็มีเงินมีทองนะฮะ มาซื้อรถกับผมนะ โอเคครับวันนี้ผมฝาก ตัว ไวแท็กสีส้มไว้นะฮะ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับ Channel ผมนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ